สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film Twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกัน ซึ่งเราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ทางช่อง Film Twenty ของเราที่นี่เลยครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Film Twenty ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณชนะชัยครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ ยี่สิบ บาท คุณตรี ห้าสิบ บาท คุณเกียรติศักดิ์ สามร้อย บาท คุณขวัญชัย ห้าสิบ บาท คุณธนวัฒน์ ยี่สิบห้า บาท คุณสุวิมล ยี่สิบห้า บาท คุณสรัน สองร้อยยี่สิบสอง บาท คุณอัชรา สามสิบ บาท คุณแสนคม ยี่สิบ บาท และคุณวัชรเดช หนึ่งร้อย บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบห้า ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ในอเมริกาครับกับภาพยนตร์เรื่อง Den of Thieves ทู โคตรนรกปล้นเหนือเมฆ Pantera การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นอาชญากรรมจากค่ายไลออนเกตเรื่องราวภารกิจการไล่ล่าแก๊งโจรกรรมเพชรระดับโลก โดยภาพยนตร์นี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบ มกราคม ใช้ทุนสร้างไป สี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบห้าจุดห้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้รายได้อาจจะดูน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าเข้าฉายไม่พร้อมกันครับ อย่างประเทศไทยบ้านเราเนี่ยจะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ครับ ส่วนเรื่องนี้จะเข้าฉายบ้านเราสัปดาห์นี้นะครับกับ Babygirl ภาพยนตร์แนวดราม่าอาชญากรรมจากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของนิโคล คิดแมนในบทบาทของ ซี อี โอ สาวใหญ่ที่เผลอตัวเผลอใจไปมีความสัมพันธ์กับเด็กฝึกงานหนุ่มสุดแซ่บโดย Babygirl เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ สี่สิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเลยครึ่งทางแล้วล่ะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่กำลังจะเข้าฉายในไทยครับกับ Nosferatu ภาพยนตร์แนว Horror จากค่าย Universal Pictures เรื่องราวของหญิงสาวที่ต้องเผชิญกับตำนานแวมไพร์ปีศาจที่หลงไหลคลั่งไคล้ในตัวเธอ โดย Nosferatu เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป ห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถือว่ากระแสการตอบรับดีเลยทีเดียวครับ หลังจากเข้าฉายไปเพียงแค่ สาม สัปดาห์ตอนนี้ก็ได้กำไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนในประเทศไทยบ้านเราเนี่ย ล่าสุด confirm แล้วนะครับว่า ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ เรื่องนี้จะเข้าฉายในเครือ เอส เอฟ ครับ แต่ในส่วนของในเครือเมเจอร์เนี่ยก็ยังไม่แน่ไม่นอนว่าจะฉายหรือเปล่าครับ เรื่องนี้ก็จะเข้าฉายบ้านเรากุมภาพันธ์นี้เช่นกันนะครับ กับ A Complete Unknown ภาพยนตร์แนวดราม่า musical จากค่าย Searchlight Picture ที่จะเล่าเรื่องราวชีวิตบนสายดนตรีของบ๊อบดีแลนศิลปินเพลงคันทรีระดับโลก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าสิบจุดแปด ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ดูจากรายได้ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวซึ่งเรื่องนี้จะเข้าฉายในไทยวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถม YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม วี ไอ ยู Premium ให้อีก หนึ่ง เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้ สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา แอท แคท โฟร์ เค กันนะครับ ไปดูรายได้เรื่องนี้กันต่อครับกับ Gladiator ทู นักรบผู้กล้าผ่าแผ่นดินทรราช สอง การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าจากค่าย Paramount Picture เรื่องราวความวุ่นวายของการเมืองในยุคโรมัน และการต่อสู้บนสังเวียนโคลอสเซียม โดย Gladiator ทู เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบห้าจุดสาม ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ใกล้จะคุ้มทุนเต็มทีแล้วนะครับ แต่ก็ในทางกลับกันรายได้ก็แผ่วลงมากๆแล้วเช่นเดียวกันครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Wicked ภาพยนตร์แนวแฟนตาซีจากค่าย Universal Picture เรื่องราวความสัมพันธ์ของสองแม่มดเพื่อนรัก โดย Wicked เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหก ล้านเหรียญ Wicked นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับ ทั้งในเรื่องของคำวิจารณ์แล้วก็รายได้ ปัจจุบันเนี่ยติดอยู่ในอันดับที่ หก ของอันดับหนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับกับ Moana ทู การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวผจญภัยแฟนตาซีจากค่ายดิสนีย์ เรื่องราวการผจญภัยบนท้องทะเลอันไกลโพ้นครั้งใหม่ของโมอาน่าและมาอิ โดย Moana ทู เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เก้าร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านเหรียญ Moana ทู นี้ก็ใกล้จะทะลุพันล้านเต็มทีแล้วนะครับ สัปดาห์ล่าสุดนี้ก็สามารถทำรายได้แซง Despicable Me โฟร์ ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สาม ของอันดับหนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งก็แตกต่างจากเรื่องนี้โดยสิ้นเชิงครับกับ Kraven the Hunter กับเรื่องราวของอีกหนึ่งซูเปอร์ฮีโร่จากค่าย Sony Pictures ครับ โดย Kraven the Hunter เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าสิบเก้าจุดสาม ล้านเหรียญ ก็เรื่องนี้ดูท่าทางแล้วน่าจะไม่รอดแล้วนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ล่าสุดรายได้นี่ก็แทบจะไม่ขยับแล้วเลยครับ ไปดูรายได้เรื่องนี้กันต่อครับกับ Mufasa The Lion King การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนว musical ดราม่าผจญภัยจากค่ายดิสนีย์ซึ่งเรื่องราวในภาคนี้จะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวในอดีตของมูฟาซาก่อนที่จะกลายมาเป็นเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ โดยมูฟาซาเข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบเก้าจุดหก ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ได้กำไรหายห่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Sonic the Hedgehog ทรี ภาคที่ สาม ของภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Paramount Picture ที่สร้างขึ้นจากเกมสุดฮิตของค่ายเซกา กับภารกิจการปกป้องโลกครั้งใหม่ของโซนิกและเพื่อนๆ โดย Sonic the Hedgehog ทรี เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบสี่จุดแปด ล้านเหรียญ โซนิกนี่ก็ถือว่าเป็นหนังจากเกมไม่กี่เรื่องที่ประสบความสำเร็จนะครับ สร้างมา สาม ภาคก็ได้กำไรทั้ง สาม ภาคครับ ซึ่งสถิติรายได้สูงสุดของโซนิกตอนนี้เป็นภาค สอง นะครับ ทำไป สี่ร้อยห้า ล้านเหรียญ ก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับว่ารายได้ของภาคนี้เนี่ยจะสามารถทำลายสถิติรายได้ของภาคที่ สอง ได้หรือเปล่าครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ เริ่มจากภาพยนตร์เข้าฉายใหม่เรื่องนี้ฮะ แสนสนั่นพันสันสู้ ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้ที่เล่าเรื่องราวของนักมวยตกอับที่หันกลับมาฮึดสู้อีกครั้ง โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ เก้า มกราคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ภาพยนตร์เรื่องคุณชาย ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ สิบแปด ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวนิกะ ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้ดราม่าที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ สิบ ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ ภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าจากค่ายเนรมิตหนังฟิล์ม ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ ณ วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบห้า ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ สำหรับในคลิปนี้เสียงผมอาจจะฟังดูแปลกๆ น่ารำคาญสักนิดนึงเพราะว่าไม่สบายนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย แต่ถึงจะไม่สบายยังไงก็ยังลุกขึ้นมาทำคลิป ยังกลับมาเจอทุกคนตามนัดอยู่นะครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง ฟิล์ม ทเวนตี้ ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง